สวัสดีครับ ผมนายอภิสิทธิ์ปลื้ม
และนายนภัสซีเอิบอิ่ม
วันนี้เราสองคนจะมาเสนอการแก้ไขปัญหาเรื่องขนส่งนะครับ ด้วยวิธีการหาค่าใช้จ่ายต่ำสุดครับ วิธีการหาค่าใช้จ่ายต่ำสุดนะครับ เลือกเซลล์ เซลล์นี้ไม่ได้อยู่ในดราก้อนบอลนะครับ เซลล์นี้อยู่ในตารางของเรานะครับ เซลล์นี้ที่มีค่าขนส่งน้อยที่สุดนะครับ และสามารถกรอกตัวเลขลงไปในเซลล์นั้นได้มากที่สุดนะครับ สองก็คือตัดแถวแนวนอนทั้งแถวนะครับ ถ้าต้นทางไม่มีสินค้าเหลือ และตัดแถวแนวตั้งทั้งแถวออกนะครับ ถ้าปลายทางไม่มีสินค้าเอ้ยไม่สามารถรับสินค้าได้อีกนะครับ จากเซลล์ที่เหลือให้เลือกเซลล์ที่มีค่าขนส่งต่ำสุด ทำย้อนขั้นตอนแรกใหม่นะครับ จนต้นทางไม่เหลือสินค้าและปลายทางไม่สามารถรับสินค้าได้อีกต่อไปนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ ตัวอย่างนะครับ บริษัทแห่งหนึ่งมีโรงงานต้นทางสามโรงงานในการผลิตสินค้ากำลังการผลิตของโรงงานทั้งสามโรงงานมีดังนี้นะครับ โรงงานที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะครับ โรงงานที่สอง เก้าสิบหน่วยครับ และโรงงานที่สาม หนึ่งร้อยแปดสิบหน่วยครับ
โดยต้องการสินค้าที่ผลิตไปได้ปลายทางทั้งหมดสี่แห่งครับ ซึ่งปลายทางจะรับสินค้าได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง แห่งแรกรับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยครับ แห่งที่สองรับได้ หกสิบ หน่วยนะครับ แห่งที่สามรับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย และแห่งที่สี่ เก้าสิบ หน่วยนะครับ โดยค่าขนส่งจากโรงงานทั้งสามไปยังโกดังทั้งสี่นั้น มีดังตามตารางนี้นะครับ
เอาละครับเพื่อนๆนี่คือหน้าตาของตารางการหาค่าใช้จ่ายต่ำที่สุดนะครับ ซึ่ง เอ ไอ เจ ตัวนี้คือจำนวนสินค้าที่ต้นทางแต่ละแห่งผลิตได้นะครับ คือต้นทางที่หนึ่งสามารถผลิตได้หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ ส่วน ต้นทางที่สองสามารถผลิตได้ เก้าสิบ หน่วย และต้นทางที่สามสามารถผลิตได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วยนะครับ ส่วน บี ไอ เจ ตัวนี้เป็นตัวแทนจำนวนสินค้าที่ปลายทางแต่ละแห่งสามารถรับได้นะครับ ซึ่งปลายทางที่หนึ่งสามารถรับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ ปลายทางที่สองสามารถรับได้ หกสิบ หน่วย ปลายทางที่สามสามารถรับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย และปลายทางที่สี่สามารถรับได้ เก้าสิบ หน่วยนั่นเองนะครับ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ในช่องตารางนั่นคือต้นทุนค่าขนส่งนั่นเองที่เราจะมาหากันว่าค่าขนส่งไหนต่ำสุดและจะใช้วิธียังไงในการค้นหาไปชมกันเลยครับ อ่าครับมาตารางเพื่อนๆมาสังเกตกันดีกว่าครับว่าค่าใช้จ่ายในช่องไหนต่ำที่สุดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นสังเกตเห็นเลขสามนะครับ เพื่อนๆมองว่าจะมีสามอยู่สองตัวที่ต่ำที่สุดใช่ไหมครับ ในค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลขสามเหมือนกันทั้งสองช่องนะครับ ซึ่งต่ำสุดทั้งสองช่อง ในวิธีการหาค่าใช้จ่ายต่ำที่สุดนะครับ ก็คือจะเลือกช่องที่สามารถนำตัวเลขลงไปได้มากที่สุด อ่า เพื่อลองสังเกตดูซิว่าตัวไหนนำตัวเลขลงไปได้มากที่สุดนะครับ
ก็คือ
อ่า นั่นคือ
ต้นทางหนึ่งไปทางหนึ่ง
อ่าต้นทางที่หนึ่งปลายทางที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถนำตัวเลขมาใส่ได้ร้อยยี่สิบนะครับผม ซึ่งปลายทางที่หนึ่งนั้นสามารถรองรับได้ถึงร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อยยี่สิบ
และต้นทางที่หนึ่ง
ก็จะเหลืออยู่สามสิบหน่วย
ใช่ครับ ถัดไปนะครับ เราก็ทำวิธีการหาค่าใช้จ่ายต่ำสุดต่อนะครับ ซึ่งตัวเลขที่ต่ำสุดตอนนี้ก็คือตัวเลขสามที่เหลืออยู่นั่นเองครับ เราก็นำปั๊บมาอย่างนี้นะครับซึ่งโดยค่าใช้จ่ายอันนี้อยู่ที่ปลายทางที่สองนะครับ
สองต้นทาง
และปลายทางที่สองสามารถรองรับได้หกสิบและค่าใช้จ่ายนี้ก็คืออยู่ช่องต้นทางที่สามต้นทางที่สามมีอยู่ร้อยแปดสิบนะครับนำมาใช้หกสิบตอนนี้ต้นทางที่สามเหลือ
แปดสิบหน่วย ร้อยยี่สิบหน่วยครับผม
นั่นเองนะครับผม อ่าลำดับถัดมานะครับ แล้วก็ตัด ตัดปลายทางทั้งสองปลายทางนี้ทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาได้รับจำนวนสินค้าตามความต้องการแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาหาค่าใช้จ่ายต่ำที่สุดในปลายทางที่สามและสี่กัน เพื่อนๆสังเกตดูสิครับว่าปลายทางที่สามและสี่นั้น ค่าใช้จ่ายไหนต่ำสุดนะครับ ที่ผมเห็นนะครับก็คือค่าใช้จ่ายที่หกนะครับหกเนี่ยครับ มีอยู่สองหกเลยทีเดียว อ่า เพื่อนๆบางคนอาจจะงงนะครับ วิธีสังเกตก็คือหกค่าใช้จ่ายหกทั้งสองอันเนี่ย ช่องไหนเนี่ยนำตัวเลขมาใส่ได้
มากที่สุด
มากที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหกตัวแรกนะครับหกในต้นทางที่หนึ่งนะครับ ก็จะต้นทางที่หนึ่งใช้ไปแล้วร้อยยี่สิบตอนนี้ต้นทางที่หนึ่งก็จะเหลือแค่สามสิบนะครับ
สามสิบ
ถ้าเป็นหกต้นทางที่สองต้นทางที่สองยังไม่มีใครได้มาใช้ของเขาเลยนะครับ อ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นกัน ก็จะเปรียบเทียบกันแล้วต้นทางที่สองมีสามารถนำตัวเลขมาใส่ได้มากกว่า ก็เราก็จะเริ่มจากต้นทางที่สองก่อนนะครับ แล้วก็จะนำเก้าสิบมาใส่ใน
ทางที่สอง
ใช่ครับค่าใช้จ่ายต่ำสุดปลายทางที่สามต้นทางที่สองนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้นทางที่สองก็หมดไปแล้ว ส่วนปลายทางที่สามรองรับได้ถึงร้อยห้าสิบนะครับ
ห้า
แต่ตอนนี้มีอยู่แค่
เก้าสิบ
อ่า เราก็จะมาหากันต่อนะครับผม ซึ่งเราก็จะทำค่าใช้จ่ายที่ต่ำสุดถัดตัวถัดไปนะครับ ก็คือหกนั่นเอง แล้วก็จะนำสามสิบที่เหลืออยู่ของ ต้นทางที่หนึ่งนะครับ มาใส่ในปลายทางที่สามนะครับ รวมกันแล้วก็จะได้ ร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับ รวมกันกับเก้าสิบแต่ก็ยังไม่ครบอยู่ดีนะครับ อ่า
ขาดอีกสามสิบหน่วยครับ
ยังขาดอีกสามสิบหน่วยแล้วก็มาดูกันซิว่าตัวไหนน้อยสุดก็คือเก้าอ่าแล้วเปรียบเทียบเก้านะครับ ก็คือ เก้าต้นทางที่สาม ต้นทางที่สามไปทางที่สามไปทางที่สามเหลือต้องการอีกเท่าไหร่ครับ
สามสิบหน่วยครับ
ใช่แต่ต้นทางที่สามเหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้
ไปดูร้อยยี่สิบครับ
เราก็จะนำ สามสิบมาใส่นะครับผม อ่า ก็จะเป็นขั้นตอนที่ห้านะครับ จะมีเลขให้หมดแล้วครับว่าเราจะเริ่มทำขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่นะครับผม โอเค ถัดมาตอนนี้ไปทางที่สามก็ได้ครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะครับส่วนต่อไปเหลือ
ที่สี่
ปลายทางที่สี่แต่เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับว่าต้นทางที่หนึ่งและสองเนี่ยได้หมดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ต้นทางที่สามนะครับ อ่า เรามาทำกันต่อดีกว่า ต้นทางที่สามตอนนี้ใช้ไปหกสิบกับสามสิบและเหลือเท่าไหร่แล้วครับ
เหลือเก้าสิบหน่วยครับผม
อ่าแล้วครับ เหลือเก้าสิบหน่วยนะครับ ก็จะนำเก้าสิบหน่วยมาใส่ในค่าใช้จ่ายต่ำสุดปลายทางที่สี่นะครับ ก็คือเลขเก้านะครับหนึ่งนี่นะครับผม โอเคเพื่อนๆเห็นว่า ทุกปลายทางนั้นได้ จำนวนสินค้าตามต้องการครบถ้วนแล้วนะครับผม
ต้องการแล้ว
ต่อไปเป็นการคำนวณค่าใช้จ่ายในการขนส่งทั้งหมดนะครับ จ่ายต่ำสุดจะได้ต้นทุนนี้นะครับ วิธีการหาก็คือนำ จำนวนสินค้านะครับ
มาคูณกับ
มาคูณกับค่าใช้จ่ายนะครับ
กับใช้จ่าย
ที่เราได้นำไปใส่ทางนั้นก็คืออ่าเพื่อนๆกลับดูที่ตารางเลยนะครับผม นะครับที่ตารางก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเงี้ยครับจำนวนสินค้านะครับ จะคูณกับค่าใช้จ่ายก็คือสามนะครับ แล้วนำคูณไปเรื่อยร้อยยี่สิบคูณสาม หกสิบคูณสาม สามสิบคูณหก เก้าสิบคูณหก สามสิบคูณเก้า เก้าสิบคูณเก้านะครับ นะครับผมก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับผม ซึ่งจะนำค่าแต่ละค่ามาคูณกันและนำมาบวกกันนะครับ ซึ่งหลังจากคูณกันแล้วจะได้หน้าตาอย่างนี้ครับ ก็คือสามร้อยหกสิบ บวกแปดสิบ บวกหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกห้าร้อยสี่สิบ บวกสองร้อยเจ็ดสิบและ
สองร้อยเจ็ดสิบบวกแปดร้อยสิบครับ
ครับผม
คำตอบก็จะได้สองพันสามร้อยสี่สิบบาท
นะครับ นี่คือค่าใช้จ่ายต่ำที่สุด นะครับ นี่คือผลลัพธ์ของการใช้วิธีหาค่าใช้จ่ายต่ำที่สุดนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นถูกหรือผิดนะครับ เราจะมาใช้โปรแกรมตัวช่วยในการหาคำตอบกันเลยดีกว่า เราไปดูกันเลยครับ
นะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้ในการตรวจสอบว่าเราทำถูกหรือไม่ครับ ก็คือโปรแกรม คิว เอ็ม for Windows นะครับ เริ่มแรกให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วเข้า คิว เอ็ม for Windows Free Version Download for พี ซี นะครับ จากนั้นก็ให้กด Download Now นะครับ แล้วก็ รอสักครู่หนึ่งครับ แล้วไฟล์จะทำการดาวน์โหลดเองอัตโนมัตินะครับ นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้กด ติดตั้งเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทำการติดตั้งโปรแกรม คิว เอ็ม for Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นผมเลยจะขออนุญาตเข้าตัวโปรแกรมเลยนะครับ เริ่มแรกให้เราเข้าไปที่ Transportation ข้างล่างนะครับ จากนั้นให้เรากำหนดต้นทางแล้วก็ปลายทางนะครับ เราจะมีต้นทางทั้งหมดสามนะครับ แล้วก็ปลายทางอยู่ที่สี่นะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์ไปครับว่าต้นทางมีสามนะครับ แล้วก็ปลายทางอยู่ที่สี่นะครับ แล้วกดโอเคครับ จากนั้นให้เราที่ starting method นะครับ ให้เราเลือกเป็นค่าใช้จ่ายต่อซื้อคือ minimum cost method นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ โจทย์ลงไปนะครับ ขออนุญาต ตามโจทย์นะครับ เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ จากที่เราได้พิมพ์คำตอบไปแล้วนะครับให้เรากด Enter นะครับ ซึ่งผลออกมาก็จะตรงตามคำตอบที่เราได้คิดไว้นะครับ นั่นก็คือ ซึ่งคำตอบก็จะได้ ตรงกันในทุกอย่างแสดงว่าที่เราทำนั้นถูกต้องนะครับ
เอาล่ะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องขนส่งนะครับ ด้วยวิธีการหาค่าใช้จ่ายต่ำสุดนะครับ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังสงสัยหรือมีอะไรครับ สามารถสอบถามมาทาง Facebook ได้เลยนะครับผม โอเค อย่างนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ See you again next year ครับน่า